ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนานหนึ่งปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Stylo หนึ่งหกศูนย์ รถสกูตเตอร์หรือ เอ ที ในแบบโมเดิร์นคลาสสิก สไตล์เรโทรย้อนยุคที่แฟนคลับ Honda เรียกร้องมาหลายปีแล้วครับว่า เมื่อไหร่ Honda จะทำมอเตอร์ไซค์แนวนี้ออกมา สืบเนื่องจากว่าทิศทางตลาดมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ในแบบโมเดิร์นคลาสสิกนั้นมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมี Vespa เป็นผู้นำตลาดตลอดช่วงเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมา เริ่มต้นยอดขายต่อปีเพียงแค่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน คันเท่านั้น แต่ว่าปัจจุบันนี้ยอดขายของ Vespa ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้นทำได้สูงถึง สี่หมื่นแปดพัน คัน ถ้าเปรียบเทียบกับ Honda แล้ว ถือว่าน้อยมากครับ เพราะ Honda ขายปีหนึ่งล้านกว่าคัน แต่ว่าล้านกว่าคันที่ว่านี้ Honda ไม่มีมอเตอร์ไซค์แนวสกูตเตอร์เรโทรคลาสสิกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ซึ่งทาง Vespa นั้นต้องถือว่าทำตลาดมาอย่างต่อเนื่องแต่เพียงค่ายเดียว แม้ว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาจะมีคู่แข่งรายสำคัญก็คือ Lambretta ซึ่งขณะนี้ก็มียอดขายเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ดังนั้น Honda จึงมีการวางแผนพัฒนามอเตอร์ไซค์ ในแบบ โมเดิร์นคลาสสิกที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวกันเร็วๆนี้ รูปแบบดีไซน์ภายนอกตัวรถนั้น ยังไม่ทราบได้ครับว่าจะออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ที่แน่นอนก็คือพื้นฐานเครื่องยนต์นั้นก็จะมาจากรุ่น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ในแบบ อี เอส พี Plus หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุด สิบห้าจุดสามห้า แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบสามจุดแปด นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ยังไม่แน่ใจครับว่าการเปิดตัวของมันนั้นจะเปิดตัวที่เมืองไทยของเรา ก่อนอินโดนีเซีย หรืออินโดนีเซียจะเปิดตัวก่อนเมืองไทย คาดว่าในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะมาถึงนี้น่าจะมีข่าวดีครับ สำหรับมิติของตัวรถนั้นยังไม่ทราบครับว่าจะมีขนาดใหญ่แค่ไหน ถ้า Honda สามารถทำโครงสร้างตัวถังรองรับขนาดเครื่องยนต์ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี โดยมีรูปโฉมดีไซน์ที่เหมือนกัน แตกต่างกันที่เครื่องยนต์เท่านั้น น่าจะเป็นคำตอบที่ดีเพราะว่ากลุ่มลูกค้าจะมีสองกลุ่ม กำลังซื้อไม่ถึงก็เล่น Stylo หนึ่งสองห้า ไป ถ้าทางการตัวท็อปก็ Stylo หนึ่งหกศูนย์ ก็อยู่ที่ว่า Honda นั้น จะวางแผนอย่างไรในการพัฒนา คำว่า Stylo เอส ที วาย แอล โอ เป็นภาษาฝรั่งเศสครับ แปลว่าปากกา เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
เป็น Iconic ได้ในแบบคุณ ไปให้สุดกับ New Scoopy Be Iconic.
เดินเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศกว่า สามพัน ร้านค้า ถามหาสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ Summit Capital Leasing ได้เลย